โชว์ระวังกล้องระวังกล้องโอ้โหกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับโอ้ยเกือบชนกล้องแล้วครับสวัสดีครับพบกันแล้วต่ออีกแล้วในรายการ Time Machine Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์และความคิดให้กับเด็กๆโดยผ่านทางการ์ตูนที่เราคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ Galaxy Kick Off ในตอนที่แล้วในที่สุดความพยายามของโชว์และเพื่อนๆก็ทำให้คุณฮานาชิมะยอมมาเป็นโค้ชให้กับทีมโมโมยะพีเดเตอร์จนได้นะครับแต่ว่าโอ้โหมันคงไม่ง่ายนะครับทีมนี้จะต้องมีอุปสรรคอยู่แน่และอุปสรรคที่ว่าจะเป็นอะไรติดตามชมกันครับ
ผมโอตะโช อดีตผู้เล่นอย่างคุณฮานาชิมะกลายมาเป็นโค้ชให้พวกเรา ในที่สุดโมโมยามะพีเดเตอร์ก็คืนชีพกลับมาแล้ว แถมผมยังได้เป็นกัปตันถึงจะอ่อนที่สุดในทีมก็ตาม ทุกคนรู้ข้อเสียตรงนั้นก็จริง แต่ผมก็สามารถเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง จะพยายามให้เต็มที่เลย เป้าหมายคืออันดับหนึ่งของโลก ไม่สิ จะต้องเป็นทีมอันดับหนึ่งในจักรวาล
อุ้ย โอ้ยเสื้อตัวนี้คับชะมัดญาติเลยแฮะโอ้ย
<laughs> เพราะว่าคุณว่างงานเลยอ้วนขึ้นมากกว่านะคะ
หยุดพูดแล้วนะโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไง <laughs> ติดได้แล้วอุ้ยไม่ไหวโอ้ย
มาซูรุจังตลกชะมัดเลยถอดออกมาก่อนสิคะเดี๋ยวเย็บกระดุมให้ค่ะ
เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์ครับ
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปก่อนนะ
ว้า โค้ช หนวดเฟิ้มมาเชียวไม่สุภาพเลยเดี๋ยวคนก็หาว่าแก่นั่นน่ะ
มีเรื่องตั้งหลายอย่างให้ทำก็เลยมีเวลาโกนน่ะสิ
อีกอย่างนะเสื้อเนี่ยก็ไม่เรียบร้อยเลย เนาะคุณเอริกา
เอ๊ะ นั่นสิไม่ไหวเลยอ่ะ
งั้น เปลี่ยนตัวอื่นดีกว่ามั้ง ฮะ
คงสายไปแล้วล่ะครับ
ภายนอกเป็นยังไงใครจะไปสนกัน
ถ้าปล่อยให้ลุงทารุกินั่นรอแล้วก็คงจะไม่ดีแน่ๆเลยไปทั้งอย่างนี้เถอะครับเชื่อผมสิ
เป็นโค้ชที่มีแต่ปัญหาซะจริง
เฮ้ยคัน
ถ้าอย่างนั้น อรุณสวัสดิ์ครับ
ดูให้ตกใจตะโกนซะดังเลยอุ้ย
เป็นอะไรของนายอะโชคุง
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็นเลยนะ
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่น่ะเข้ามาสิ
เอ๊ะได้เหรอครับ
ก็แหงอยู่แล้วสิมาหาฉันไม่ใช่หรือไง
ครับ
ไม่มีธุระอะไรกันล่ะฮะ
ให้ทีมป.6 Predator กลับมาอีกครั้งครับได้ไหมล่ะครับ
เรื่องนั้นอีกแล้วเหรอ ยังไม่ยอมแพ้อีกหรือไงเนี่ยคำตอบยังเหมือนเดิม
ถ้าพวกเราสามคนกลับมาเข้าทีมเหรอครับ
ว่าไงนะ ที่ฉันไล่โค้ชออกเพราะพวกเธอสามคนนะ ต้องขอบใจเรื่องนั้นคนอื่นในชั้นป.6 จึงออกจากทีมจนถูกยุบไปถึงตอนนี้เพิ่งจะมาขอโทษอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้จะมาขอโทษสักหน่อยนะ ว่ายังไงนะแล้วมาทำอะไรกันเนี่ย
คุณฮานาชิมะเขาจะมาเป็นโค้ชให้พวกเราครับเพราะงั้นพวกฟูรุยะคุงเลยจะกลับมาเข้าทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยนะ
ฮานาชิมะมาซารุครับ
ดูไม่เหมือนคนที่จะเป็นโค้ชให้กับเด็กๆได้เลยนะ นายนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย โอ้ จำได้แล้ว นายคือคนขี้เมาที่ชอบมาป้วนเปี้ยนแถวที่ซ้อมนี่ ครอบครัวของเด็กๆนะเขาสงสัยในตัวนายกันอยู่นะรู้ไหม
ไม่ได้เมานะคะแค่จิบนิดหน่อยเอง
มันก็ไม่ต่างกันเลยนะนั่นน่ะ ให้คนแบบนี้มาเป็นโค้ชพวกเธอไม่ได้หรอกไม่เอา
นี่ลุง
อย่าตัดสินคนจากภายนอกสิครับได้ส่องกระจกดูตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยครับลุง
อะไรถามอะไร
คือว่าคุณฮานาชิมะเคยเป็นผู้เล่นอาชีพมาก่อน เขาเป็นเอสของชิบะทันเดอร์โบลเลยนะครับ
เฮ้ยว่าไงนะ ผู้เล่นของเจลีกงั้นเหรอ
ฉายาของเขาก็คือ Lightning Light เลยล่ะค่ะ
เคยได้ยินมาเหมือนกันนาโอมิจ๋า
ค่ะ
เช็คจ้า
เออเจอแล้วค่ะ
นะจ๊ะ ไหน โอ้ โอ้ Lightning Light ลูกเตะเท้าขวาที่เหมือนสายฟ้าฟาดเหรอ
เขายังเคยเป็นโค้ชให้กับทีมฟุตบอลประถม หลังจากถอนตัวออกมาทีมของเขาได้ไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในระดับประเทศด้วยนะครับ
ว่าไงนะ ทัวร์นาเมนต์ระดับประเทศ รอบ8ทีมสุดท้ายเหรอ คุณฮานาชิมะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยที่เสียมารยาทไปนะครับ เชิญนั่งได้เลยครับ ยืนแล้วเมื่อยนะ เชิญเลยครับ เชิญ แหมหน้าตาดูกระตือรือร้นดีนะครับ พวกเราดีใจจริง ๆ ที่ได้คุณมาเป็นโค้ชให้กับเด็กพวกนี้นะครับ แต่ว่าคือ
แต่ว่าอะไรครับ
เด็ก3คนนี้เป็นตัวปัญหานะครับเนี่ย
หืม
เอ้ลุง
ยังนิสัยเสียไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ
แล้วเรื่องอื่นล่ะครับ
กระผมก็แค่อยากจะให้คุณรู้เอาไว้ ว่าพวกเขาอยากให้คุณเป็นโค้ชจริง ๆ ใช่ไหม
พวกฟูรุยะคุงเองก็อยากให้เขามาเป็นโค้ชเหมือนกันนะครับ
ช่างเถอะถ้าทุกคนโอเคกับโค้ชแบบนี้แล้วก็
งั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สำเร็จ
แต่ว่ามีเงื่อนไข2ข้อก่อนที่คุณจะมาเป็นโค้ช ข้อแรก เส้นตายของการแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับเขตคือบ่าย 3ของวันมะรืนนี้ คุณต้องส่งรายชื่อผู้เล่นไปก่อนเวลานั้น อย่างน้อยต้องมีทั้งหมด 11 คนเลยนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราหาทางเองนะครับ
ข้อ 2 คุณต้องเอาชนะซึบาคิโมริเอสซีซึ่งเป็นทีมในเขตของพวกเรา และชิงสิทธิ์ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับจังหวัดมาให้ได้
ซูบาคิโมริเหรอ
ทีมที่บริหารโดยคู่แข่งธุรกิจของลุงเขานะครับ
พวกเราเคยเล่นมินิเกมกับสุกุโระคุงที่เป็นกัปตันที่สวนตอนนั้นไง
อ๋อ เจ้าเด็กที่หน่วยก้านดีๆคนนั้นน่ะเหรอฮะ
พวกเราไม่มีทางแพ้ทีมแบบนั้นหรอกนะยังไงก็ตาม ถ้าชิงสิทธิ์ในการแข่งระดับจังหวัดมาไม่ได้ กระผมจะขอไล่โค้ชออกแล้วนะครับ
แบบนั้นก็ได้ครับ ผมคิดว่าผมสามารถทำให้เด็กพวกนี้ติดอันดับท็อปของประเทศได้ด้วยนะคุณ
โอ้ระดับประเทศเลยเหรอโอ้เยี่ยมไปเลยแหมงั้นก็ได้ฝากตัวด้วยนะครับ คุณโค้ชรูปหล่อครับหล่อจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ย
หล่อมาก
เช่นกันครับ
ปัญหาคือ พวกเราต้องหาสมาชิกให้ครบ 11 คนภายใน 2 วันสินะ
พวกสามอูก็น่าจะเอาด้วยนะ ก็ชอบฟุตบอลสักขนาดนั้น เท่านี้ก็เหลืออีก3คนแล้ว ต้องมีหนทางแล้วนะ
ผ่อนคลายแบบนั้นน่ะมันได้แน่เลย
พวกเราแค่ไปถามคนที่ไม่มีทีมทีละคนก็จบแล้วแล้วนะ
ฉันจะช่วยอีกแรงเอง
ถ้าพวกนายมีคนที่โรงเรียนสนใจบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีอะ
เฮ้ย
พูดตรงเกินไปแล้ว เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ก็พวกเราเป็นตัวปัญหานี่ครับ
อย่าพูดแบบนั้นสิให้ตายเถอะ ลองไปถามพวกทีมป.5 ได้หรือเปล่าล่ะฮะ
ผู้เด็กป.5 อย่างนั้นเหรอ พวกนั้นก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกนะ
เอาเถอะอย่างน้อยพวกนั้นก็เก่งกว่าโชคุงนะครับว่ามา
มันก็จริงอะไรนะ
แม้แต่เอริกะจังก็ไม่ใช่สักหน่อย
เอานะ ขอฝากเรื่องหาสมาชิกให้นายก็แล้วกันนะ
จะรอคอยผลลัพธ์นะกัปตัน
มาเรียกกัปตันแค่เวลาแบบนี้สินะ ไม่น่ายอมรับเป็นกัปตันตั้งแต่แรกเลยอะ
ไม่หรอกนะเธอก็เหมาะจะเป็นกัปตันที่สุดในโลกอยู่แล้วเนอะจริงไหม
อ่ะ
งั้นเหรอ งั้นผมจะพยายาม
บ้าหยอจริงๆนะ
จริงด้วย
ใช่
เอ๊ะ ได้โค้ชแล้วงั้นเหรอ ดีจังเลยนะ
จะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศก็ไม่ใช่ฝันอีกต่อไปแล้ว
เอริกาจัง
โอ้อรุณสวัสดิ์จ้า
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
คือว่านะ ผมลองโทรไปถามพวกอุเอมัตสึคุงมาแล้ว พวกเขาตอบตกลงแล้วล่ะ
จริงเหรองั้นก็เหลืออีกแค่3 คนสินะ
3 คนเหรอ
พวกเรามีสมาชิกไม่พอ
พวกเราต้องส่งรายชื่อผู้เล่นก่อนบ่าย 3ของวันพรุ่งนี้ ไม่งั้นก็ไม่มีสิทธิ์ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับเขต เอริกาจังช่วยหน่อยสิ
เข้าใจแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
เอ๊ะ เอริกาจังบอล เธอลืมมันไว้ที่สวนสาธารณะ
พวกฟูรุยะคุงยอมกลับมาเข้าทีม แถมยังมีโค้ชเจ๋งๆอีกด้วยนะ
พวกเราสามารถไปแข่งระดับประเทศได้เลยนะ
ไม่ไหวหรอก ผมเล่นฟุตบอลไม่ได้จนกว่าจะได้ที่เรียนมัธยมน่ะ จริงๆนะ
หรอ
ตั้งใจสอบแป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนต่อไปอาโอคิคุง
เอ๊ะฉันก็ต้องตั้งใจเรียนเหมือนกันเนอะ
ช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ไหวก็คือไม่ไหวไง
อย่ามาไล่ฉันแบบนี้นะ ไม่มีอดีตผู้เล่นพรีเดเตอร์คนอื่นเลยเหรอ
อีก3 คนอยู่ห้องข้างๆนะ
งั้นก็ไปกันเถอะ เลกาจังเล่นฟุตบอลเก่งมากเลย
ฮะจริงเหรอ
เซนส์ฟุตบอลของเธอเยี่ยมมาก
ฮะขอร้องเลยนะช่วยพวกเราไปแข่งระดับเขตที
ช่วยพวกเราทีนะ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะไม่มีคนอื่นอีกแล้วเหรอ
อย่าพูดแบบนั้นสิ
ไม่ไหวไม่ไหวไปหาคนอื่นเถอะจริง
เลกาจังอย่าเตะบอลแถวนี้สิ
ไม่สนใจเลย
เออ
นี่ว่าไง
ฟุตบอลเหรอ
ใช่แบบว่านายก็วิ่งเร็วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อะไม่ได้ไม่เอาไม่ชอบ มาเล่นต่อนี่หนุกกว่าเนอะเออมาโยนมา
โดนปฏิเสธอีกแล้วแย่จริงๆ
เฮ้ยช่างมันช่างมัน แค่ถามคนทั้งโรงเรียนทีละคนไปเลย
อ๋อ
เอริกะจัง
อ้าวเรกะจัง
คือว่า
โทษทีนะตอนนี้พวกเรากำลังยุ่ง
ไงวันนี้สวีทกันอีกแล้วเหรอ
ร้อนแรงกันจังนะ
ใช่ที่ไหนกันเล่า
ไปลากพวกมันมาเข้าทีมกันดีกว่า
ก็ดีนะ
เลกะจัง ขอโทษนะเดี๋ยวเถอะพวกนายอะ
หนีเร็ว
อย่าหนีนะ อย่า
ยกโทษให้เราด้วยนะครับใช่ ผิดไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย เออ การสอนนอกสนามคืออะไร จดจำกฎของสังคมกล่าวทักทายเสียงดังฟังชัดเจนรู้จักรักษาเวลาอย่าโวยวายในที่สาธารณะโอ้อะไรเนี่ย เยอะจังเลยเฮ้ย
ฮานาชิมะฮานาชิมะใช่ไหมน่ะ
เฮ้ยมีเน่เหรอ
เออหายากนะเนี่ยค้นพบตัวเองแล้วสินะฮะใช่ไหมล่ะ
นายเองก็เหมือนกันนี่
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็มาหาความรู้ไปฝึกพวกเด็กๆไงแล้ว
เอ๊ะ ไปฝึกพวกเด็กๆอีกแล้วเหรอ
เออ
หนังสือน่ะนะฉันเขียนเองแหละเขียนดีใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
การสอนพวกเด็กๆก็สนุกดีเหมือนกันนะฉันก็พยายามฝึกเหมือนกันแต่งานที่สมาคมยุ่งไปหมดเลยปีนี้ก็มีงานโอลิมปิกด้วยถ้าแยกร่างตัวเองได้แล้วก็คงทำงานพวกนั้นได้หมดแน่ๆเออ แล้ว ทีมไหนที่นายไปฝึกล่ะฮะทีมเยาวชนหรือสมาคมไหน
เปล่าหรอก
นั่นสินะการจะเป็นโค้ชให้กับทีมในสมาคมน่ะมันคงยากมากเลย แถมก็ยังมีคนแย่งกันเยอะอีกด้วย งั้นทีมอะไรอ่ะ
ทีมที่บริหารโดยตะลุงนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไงล่ะ
เอ๊ะ แต่ว่า ทีมนั้นคงจะมีความสุขมากเลยนะที่จะได้รับการฝึกจากตำนานอย่าง Lightning Light เนี่ย ฉันเจอโค้ชระหว่างทำงานเยอะมากเลยแต่นายก็อย่าทำงานหนักมากล่ะนี่นายยังพยายามจะทำทุกอย่างหมดด้วยตัวเองอีกเหรอพวกเด็กๆไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นหรอกนะรู้ไหม
นายบอกว่ายุ่งอยู่ไม่ใช่หรือไงฮะเพื่อน
โอ้ <laughs> ก็นะเออ ช้าไม่ได้แล้วสิเออโทษทีนะเพื่อนนะไว้มาคุยกันใหม่ลาละ
นี่มิเนะ
ว่าไง
สมัยที่นายเล่นอาชีพ นายก็เคยคิดอยากไปลาลิก้าหรือว่าเซเรียอาใช่ไหม
ฉันเกิดเร็วไป5 ปีนะเพื่อน สมัยนี้เส้นทางมันพร้อมแล้วตอนฉันเล่นก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก
หรือก็คือนายไม่คิดจะก้าวไปบนเส้นทางของตัวเองอย่างนั้นเหรอไม่เหมือนกับนากาตะฮิเดโตชิเลย
แต่มันก็คือความจริงแหละนะหมอนั่นมันอัจฉริยะนี่
น่าเสียดายจริงๆมันก็ฟุตบอลเหมือนกันนั่นละ จะพูดเด็กๆที่เล่นบอลในสวนหรือที่เดลปิเอโรหรือโรนัลโดเล่นมันก็เหมือนกันฟุตบอลไม่มีการแบ่งแยกอะไรเลย คนที่ไม่เคยลองพยายามแบบนายน่ะมันจะไปมีความหวังได้ยังไง
ฉันไม่สนหรอก ให้ตายสิฉันกำลังยุ่งอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เลยสักคน
เหลือเวลาอีกวันหนึ่งนะตอนนี้รีบไปซ้อมกันก่อนดีกว่า
เอริกะจัง เอริกะจังมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยนะ
โชคุงไปก่อนได้เลย
ไว้เจอกัน
เด็กกะจังมีอะไรเหรอ
จริงๆแล้วฉันน่ะ
คนต่อไป
ยะฮึบ ยะ
เงี้ย
ผู้เล่นกองกลางที่ยิงลูกเมื่อกี้กับผู้รักษาประตูเล่นได้ดีมากเลยนะเนี่ย
สมกับเป็นโค้ชฮานาชิมะสายตาเฉียบคมจริงๆสองคนนั้นเคยเป็นตัวสำรองให้กับทีมป.6 นะ นี่เธอ ขอยืมตัวสองคนนั้นได้ไหมล่ะ
ก็ถ้าผู้จัดการพูดแบบนั้นก็ได้ครับ แต่แค่สองคนพอนะครับพวกเราต้องแข่งเหมือนกันด้วยอ่ะ คุมาตะทานากะมานี่หน่อย
คุโบตะคุงกับทานากะคุงมาร่วมกับพวกเราสินะ
แค่มีสองคนนั้นคนเก่งๆก็เหลือเฟือแล้ว
เหลือคนเดียวงั้นเหรอ อ้าวคุณเอริกะล่ะ
เห็นว่าคุยกับเพื่อนอยู่นะ แต่ว่าอีกเดี๋ยวก็คงตามมา
ทีมป.6 ขอเวลาเดี๋ยวนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสองคนนี้จะมาอยู่ทีมของพวกเธอด้วย
ขอฝากตัว
ด้วยนะครับ
อะไรกันให้เอาพวกเด็กป.5 กระจอกกระจอกมาร่วมทีมเนี่ยนะ
รุ่นพี่โอโซ ทั้งผมและคุโบตะ ได้รับเลือกไปฝึกที่ศูนย์การฝึกของเขตเชียวนะครับ
แล้วมันยังไงเหรอ พวกเราพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
สงสัยจังเลยว่าพัฒนามาแค่ไหนศูนย์การฝึกของเขตก็แค่ทำตามคู่มือ คงมีขีดจำกัดอยู่บ้างล่ะครับใช่ไหม
ที่ผมเห็นก็คือพวกนายสามคนเอาแต่บ่นแต่ไม่เห็นมีใครมาจากโรงเรียนพวกนายเลยนะ
ไม่มีเหตุผลให้ไปชวนผู้ที่อ่อนแอกว่าพวกเรามานี่นะ
ขอโทษค่ะที่มาช้า อ้าว ได้อีก2 คนแล้วเหรอ
เอริกาจัง เดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จัก พวกเขามาจากทีมป.5 ทานากะคุงกับคุโบตะคุงน่ะ
ฉัน ทากาโตะเอริกะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เด็กผู้หญิงเหรอ
เธอเก่งกว่าพวกนายอีกนะ
โคตะคุงพูดถูกแล้วครับ ความเร็วในการเลี้ยงลูกของเธอน่ะสุดยอดจริงๆนะ
เอาเถอะ เดี๋ยวตอนซ้อมด้วยกันก็รู้เองแหละ
ยังขาดสมาชิกคนนะ
เรื่องนั้น ผมลองถามมาหมดทุกคนแล้วครับ
อ๋อ ใช่ๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ ฉันหาอีกคนได้แล้วล่ะ
จริงเหรอ
เรกะจังเข้ามาเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
โชคุงเนี่ยรู้จักอยู่แล้วล่ะ เพื่อนร่วมห้องของพวกเราไซออนจิ เรกะจัง
ขอฝากตัวด้วยนะคะ
นี่เธอเล่นฟุตบอลเป็นด้วยเหรอ
เดี๋ยวตอนซ้อมก็รู้เองละนะ เซียนฟุตบอลของเธอนี่เยี่ยมมากเลยนะ
<laughs> ถ้าเอริกาจังพูดแบบนั้นก็คงจริงแล้วนะ ฝากด้วยนะ เรกาจัง
ค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะเนอะ
คุณไซออนจิทำไมเธอถึงตัดสินใจเข้าทีมล่ะครับ
ฟุตบอลมันน่าสนุกดี อีกอย่างฉันอยากไดเอทด้วยนะ
ฮะ ไดเอทงั้นเหรอ อย่ามาล้อเล่นนะ
พวกเราต่างก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันอยู่แล้วนี่
ว่าไงนะ
น่าโคตาคุง พวกเราต้องการสมาชิกให้ครบอยู่นะ
ใช่แล้วล่ะ อีกอย่างเอริกาจังบอกว่าไม่เป็นไรอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ใช่แล้ว เท่านี้พวกเราก็มีครบ11คนแล้ว ถ้างั้นมาลุยกันก่อนนะ เอริกากับซาอุจิไปวอร์มร่างกายกันก่อนเลย ที่เหลือมาซ้อมส่งลูก
ค่ะ
ให้ส่งมาส่งมา
เอาส่งมา
มาเลย
มา
เอารับนะนี่
2 1 1 2 1 2
เฮ้ย พัก5 นาที
เหนื่อยมากเลย
ดูท่าไซโอจิจะต้องเอาเมนูฝึกพิเศษไปใช้แล้วเหรอนะ หลังพักเสร็จแล้วมาฝึกกับฉันต่อนะเข้าใจไหม
ค่ะ
เอ้า อึ๊บ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ แค่มองที่ลูกแล้วก็เตะก็พอ อ่ะฮึบ
อะไรงงไหมงงยัง
เฮ้ย หน่อย
เอาไป
นี่ เฮ้ยไม่สกัดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
ยิงได้สวย
สวย
ส่งได้สวย
นั่นคือระดับของผู้ที่ไปฝึกที่ศูนย์ฝึกของเขตอย่างนั้น
ของงั้นแล้วนะ
โชว์มาดิ
โดนดูถูกเลยเมื่อกี้
ปลอกแขนกัปตันนี่
ลุยเลยนะ
ครับ
นี่ก็โดนใบเหลืองแล้ว
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะต้องแข่งระดับเขตแล้วอย่าทำให้ทีมเวิร์กเสียสิ
แหงอยู่แล้วดูปลอกแขนกัปตันนี่ซะก่อนสิ รับทราบครับกัปตัน
ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะโธ่ คุบตาคุงทานากะคุงพยายามเข้านะ
ครับ
<laughs> โชคุงประหม่าหน้าดูเลยนะดูสิ โมโมยามะพรีเดเตอร์บล็อก B กลุ่ม2
เฮ้ยพวกเราจะได้เจอกันในรอบสองนะฟุริยะคราวนี้แกเสร็จฉันแน่เลย
ซูกุโระ
ก่อนหน้านั้นน่ะห่วงตัวเองก่อนเถอะนะฮะไหวเปล่า
ว่าไงนะ
น่านะ เดี๋ยวก็ได้ตัดสินกันในสนามนั่นแหละฮะนะใจเย็น
เฮ้ย
ทุกคนต้องเอาชนะซึบาคิโมริให้ได้นะ
เข้าใจแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับท่านครับ
มีอะไรเหรอ
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。
植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
อาโอโตะคุงกับคาเกอุระคุงต้องการอะไรอะ
อีกเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ลงแข่งทัวร์นาเมนต์แล้วนะ โค้ชฮานาชิมะครับ ช่วยสอนกลยุทธ์ให้พวกเราด้วยนะครับ
โชคุง เรกะจังดูแปลกๆไปนะ
ไปท้าทายโค้ชอย่างลับๆคนเดียวเหรอ เรกะจังใจร้อนไปแล้ว ตอนต่อไปของ Galaxy Kick Off 3 กลยุทธ์
เลกาจัง รับ ปึ้งโอ้โหเก่งมาก <laughs> ในที่สุดทีมโมโมยามะพีเตอร์ก็ได้ผู้เล่นครบ 11 คนแล้วนั่นก็คือเรกะจังนั่นเองครับเอาละและตอนนี้ทีมของเราก็จะได้ลงแข่งในทัวร์นาเมนต์แรกกันแล้วโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นมันแน่นอนติดตามชมได้เลยนะครับตอนต่อไป ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมส่งคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆมาร่วมสนุกได้ทางน้าต่อยซันเดย์แฟนเพจคลิปกิจกรรมไหนที่ได้รับเลือกออกอากาศน้าต่อยมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยครับ เอาละครับหมดเวลาแล้วครับก่อนจากกันไปอย่าลืมไปตรวจตาดูการบ้านว่าทำเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จก็รีบทำให้เสร็จแล้วก็จัดตารางสอนด้วยนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูรายการนี้ร่วมกับน้องๆหนูๆลูกๆของท่านก็อย่าลืมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ น้าต่อยขอลาทุกคนด้วยคลิปกิจกรรมน่ารักน่ารักของน้องพลอยๆและคุณแม่ถักพลอยครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อุ้ยน้องพลอยๆทำไรเนี่ยอุ้ยเทอะไรลงไปเนี่ยฮะโอ้โอ้เขย่าเขย่าเขย่าคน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 อ๋อรู้แล้วทำขนมปังอยู่นี่เองเอ้ยกิจกรรมที่น้องพลอยๆชอบมากก็คือการทำขนมปังทานเองที่บ้านครับซึ่งคุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่เพราะว่าเป็นการฝึกสมาธิและยังช่วยให้รู้จักวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆภายในครัวและการนวดแป้งยังเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของลูกอีกด้วยนะครับเก่งจริงๆ กีฬานอกจากจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ และทักษะด้านสังคมให้แก่เด็กๆและหากเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกันได้ในครอบครัว จะยิ่งเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は。